อ่ะโอ้ยเสือฟัน
ถือว่าล่ะ
ถึง
ถือว่า
ถือ
ครับพี่น้อง
เกือบมาถือ
ปลากระสงครับ ไป ฮะ
ปะคอปะคอ
ปลาคอยเหรอครับพี่น้อง เฮงไดใหญ่ไว้ตัวนี้ โอ้นี่ครับโอ้
อืม
ดินเป็นดินครับพี่น้อง
อืมลอย
ไปอ่ะ
ตัวนี้
โอ้ เอาละครับพี่น้องเส้นโยปลาคอครับพี่น้อง
เนี่ย
โอ้โห อุ้ย เอา
เดี๋ยวมาเนี่ยเยอะ
สวัสดีครับ คิมคนอีสานครับ มื่อนี้พาพี่น้องมาหาไต่ป้าครับ มื่อนี้มาลงเรือครับมื่อนี้ หลังจากที่ บ่ได้ลงคลิปหากินมา ต้นเต๋อแล้วครับพี่น้อง มื่อนี้ก็เลยว่าสิมาหา ลองไต่ป้าบ้างครับ มาลงเรือครับมากับเซียนโยครับคนครับเซียนโย กำลังเปิดเยอะอันนี้ เปิดกุญแจเรืออยู่ครับ หลุ่นบ้างครับพี่น้อง มื่อนี้เฮาสิมานบ่ครับ นี่นะครับเรือเฮาครับ ไม้เฮากับห้วยพระบ้างคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ไปทางอื่นน้ำเขาหรอกครับหากินแต่ในห้วยแหละครับ หลุ่นน้ำกันครับพี่น้อง สิมานบ่มานครับมื้อนี้ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง บ่คันได้ออกเรือครับ ตอนนี้เส้นเยอะเส้นเยอะเอาน้ำออกจากเรืออยู่ครับนี่ครับป้าครับพี่น้อง บ่คันได้ไปใส่เลยครับพอพอแล้วครับนี่ครับ ใส่กับบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าในกล่องเห็นบ่เด้อครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เส้นโยซับเบิ่งครับนี่
เดี๋ยวล่ะ
นั่นดิอยู่ใต้เรือน่ะ เห็นปะ
เป็นลูกว่ะ
เห็นปะ เห็นครับพี่น้อง บ่คันได้ออกเรือครับพ่อป้าครับ
เดี๋ยวล่ะ
นั่นละ
เอออยู่ว่าตัวหน่อยว่ะ
ทำเลย นี่ครับพี่น้อง เขาคันได้ไปใส่ครับพ่อครับ แต้มแรกเขาครับ นะครับรุ่นต่อครับพี่น้อง เส้นอยู่เป็นมือแท่งครับมือนี้ คิมคนอีสานเป็นมือพายครับ รุ่นมั้งครับ มีช็อตเด็ดในพี่น้องเบิ่งบ่ครับมือนี้ มือแรกครับ
ก็ดีหน่อยยังไงล่ะ ก็ดี มันก็ขาว ก็ขาว
เอาละครับพี่น้อง แต้มแรกเส้นโยซาป้าอย่าง
บ่ถือก็คือ
บ่ถือครับพี่น้อง <laughs> ซาปลาสูตรบ่ถือครับบ่ได้ ไม่ ไป
ปลาสูตรครับปลาสูตร
มาแล้วครับพี่น้อง
หน่อยสุดหน่อย
นี่ครับ ปลาสูตรครับมาแล้วครับ ว่างั้นซับบ่ถือครับ เดี๋ยวนี้จ้ำสมวกเลยครับ
อยู่เลย ครับบ่ถือ
ดิ้นมาโยงกัน
เออ มันอยู่ติดพื้น
เขาป่าบ่ขืนบ่ มีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องครับ
อันนี้คุณมาใส่มองมัน
น้ำก็ใสเป็นหม่องครับพี่น้องเอ้ยมานบ่ครับมื้อนี้
ยางใส
เอาละครับพี่น้องไปยัง เป็นยังไงเนาะพี่น้องครับแต้มนี่ เช่นโยว่าปลาสลิดครับ
หลุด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 
นี่ครับพี่น้อง ปลาสลิดมาแล้วครับ
เกือบพอดี
<laughs> ไปครับลุ้นต่อครับพี่น้อง ไปอ่ะ อู้เรือบไดิเบก เอาละครับพี่น้องปลาสลิดนะครับ ภาพสั้นๆแน่ได้ครับพี่น้องอยู่ในเรือ โยกซ้ายโยกขวาแน่ครับ
หอยวะ
ฮะ
หอย
หอยวะเก็บเลย เอาเบิดแล้วครับพี่น้อง กินได้เบิดสุยางครับ พอยังก็เอาเบิดแล้วครับมาแต่กินได้
บ่
ถือบ่
ถือครับ บ่ถือครับบ่ถือ
บ่ถือ บ่ถือครับพี่น้องเป็นโยว่าปัสสาวะสลิดบ่ถือครับมัน ดุนต่อครับ
แล้วก็กระสงวะกระสงหน่อย
ทราบอีกแล้วครับพี่น้อง ถือบ่ตัวนี้
อยู่
ถืออยู่ครับพี่น้อง ปลากระสงครับ
ตรงน้อยกับตรงน้อย
เตรียมกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
อ้าวถือ
ฮะ
ถือ
สับบ่ถืออีกล่ะ
ว่ายกับสวนก็คนละหมองเลย
ไปอ่ะ
ก็ถึง
โอ้ปลาสลิดปลาสลิดหน่อยหลายครับพี่น้อง แต่ว่าหลายเนี่ยบ่แม่นว่า หลายหยังนะครับหลายแต่สับบ่ถือครับพี่น้อง
เรียบร้อย
ถือบ่
อะไร โอ้ถือ
อ่ะ
เอิ้นคึกอยู่หั่น
ว่าถืออีกแล้วครับพี่น้อง เส้นโยซับยังบ่นี่เส้นโยนี่ หลุนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง กระสงนี่สบายใจได้
รอบ่ถือ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ถือว่าละเดียวนี่
ถืออยู่แต่บ่ถือว่า
ถือว่า นะครับพี่น้อง เอากระสงอีกแล้วครับ ลุ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ บ่ถือ
ถือว่า
บ่
<laughs> พี่น้องครับเส้นโยสับป้าบ่ค่อยถือครับมือแรกครับ บ่ได้ออกซ้อมกันแต่ละครับ ปลาสลิด สับบ่ถือครับ ไปป้องใดนี่
ฮะ
อวยเลยวะ
ผมไว้เรื่องสุด
ถือว่า
เดี๋ยวผมก็สิกลับมานี่ล่ะ ทางกับการว่าหากูก็หวยครับ สุดยอด อิหยังวะ จั่งใด
สมองเซียนโยถอดยากแน่นะครับ สมองเซียนโยมันเงียงครับพี่น้อง
โอ้
เฮ็ดหยังนี่
อืม
อย่าบอกได้ว่าเรียกโทรศัพท์ บ่
ฮะ
เรียกโทรศัพท์บ่
มันหันหัวให้ บ่ถูกจ้อย
บ่ดีอีกล่ะ
อืม
ครับพี่น้องเอ้ย เซียนโยเฮ็ดหยังบ่ฮู้นะครับพี่น้องมื้อนี้ เซียนโยสับปลาสลิดบ่ค่อยถือครับ มือแรก
ก็สมังอยู่
ใส่ก็พอส่ำหนึ่งแหละครับบ่ได้ใหญ่แฮงครับ ใส่
เด็ดเดียว
พอทอดนี่แหละครับ แดดเดียวนี่ครับ
เออไม่ลายลงก็สลิด มาถือ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวเนาะต้นเรียนสองโอ้
ปลาสลิดครับพี่น้อง ถือว่าเดียวนี่
เสียเยอะเสียเยอะ เดี๋ยวว่าถือ
<laughs> ถืออยู่ครับพี่น้องเดียวนี่ ผ่านไปหลายดอกแล้วครับ นี่
หลุดสงบให้นักกุณา
รุ่นนี้แหละครับทอดแซ่บครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องรุ่นนี้เลยครับ พอยแล้วครับ ปวดโต้งหันแล้วพอยแล้วครับ
ถือป่ะ
ถือบ่เดี๋ยวนี้ อยู่ไกลกันครับพี่น้อง
บ่ถือ บ่ถือ
บ่ถืออีกล่ะ
เออ
โอ้ เส้นโยนี่ คักครับพี่น้องเมื่อนี้ สับจนกล้ามขึ้นแล้วครับ <laughs> เฮีย
<laughs> ไปละ เนี่ยเจอ สองหลักสองหลักหาไป กู โอ้บ่ถือ
เป็นไหนตัวนี้ ถือบ่ ถือว่าตัวนี้
โอ้ดึง
คือถอดยากแท้
โอ้บ่ถือ
ว่าถืออีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวสั่นเก็บไว้สักนะ
<laughs> สับบ่ถือครับพี่น้องมื้อนี้ เส้นโยพลาดดูแฮงครับ ปลากะมีพอได้สับแต่มันก็บ่แม่นไซส์ใหญ่นะครับพี่น้อง ใส่พอทอดล่ะครับ
ลอย
ไปอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ เอาละครับพี่น้องเส้นโยปลาคอครับพี่น้อง
อย่า
โอ้โห อุ้ย เอา นี่ครับพี่น้องช็อตเด็ดช็อตเด็ดมาแล้ว ช็อตเด็ดมาแล้วครับ แต่ว่ากล่องเปิดทันบ่ว่างั้น จังว่าพักกล่องพอดี
โอ้ยเงียไปวันจะโดดเลี่ย
ครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาคอนะครับต้มงามครับ เส้นโย ได้แนวสอดเหงือกมาเลยนะครับพี่น้อง ลุ้นต่อเรื่อยๆครับพี่น้อง ดิ่นแห้งแท้ <laughs>
ตื่นกันเบิดตัวนี้ อ่ะโอ้เสือฟัน
ถือว่าล่ะ
ถึงหม
ถือว่า
ถืออยู่
ครับพี่น้อง
เกือบมาถือ
ปลากระสงครับ พอได้กินนี่แหละครับพี่น้อง
นะฮะ
ลุ้นไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ มื้อแรก ในรอบ หลายเดือนครับ บ่ได้ลงคลิปหากินครับช่วงนี้ เลยว่าลองออกมาเบิ่งครับ
ก็ตัวหน่อยทุกคนผม
อู้
ถือว่านะ
ดอกนี้คือสัตว์ใกล้เลยดอก
ดินอยู่ดินอยู่ดินอยู่
ถือว่า
โอเค
ดินอยู่ครับพี่น้องว่าน่ะ สัตว์ใกล้เลยครับดอกนี้ ย่านว่าทันครับ
ลงแล้ว
นี่
ว่าเป็นปุ่ม
เห็นมาเป็นปุ่มเลยครับพี่น้อง <laughs> สมวกเงียงเสี้ยนอยู่ เห็นมาเป็นปุ่มครับ จากป้าจากงาใหม่นะครับก่อขึ้นมาเบิด <laughs> ตรงวิธีการเอาออกนี่แหละครับพี่น้อง ออกยากขนาดครับสมวกเส้นโยนี่
ขวาก็ตรง
เอาละครับพี่น้อง ดังพัวแล้วครับ
คอย
นี่ครับ
ต้องไป
วิธีการเอาออกเส้นโยนี่โหดแห้งครับพี่น้อง
รุดแห้งตัว
ไป ฮะ
ปะคอปะคอ
ปลาคอยแล้วครับพี่น้อง เฮงใดใหญ่ไว้ตัวนี้ โอ้นี่ครับโอ้ <laughs> ดินเป็นดินครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ
เอา ไว้ก่อนมันโดดดีปะคอ
เฮ้ยโดดเร็วปานอย่างแล้วปลาคอย เดี๋ยวรอชมผลงานบุญแล้วครับพี่น้อง ตอนขึ้นฟังครับ เห็นปะ
ไปเรื่อยเป็นไงล่ะ งามอยู่ฮะ ตัวนี้ โอ้ยบ่ทันหรอกว่ะ
ทันบ่ล่ะ
ถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่ครับพี่น้อง นี่ ปลาสลิดครับ
เกือบบ่ทันว่ะหลุดแหน่ก่อนว่าหั่น ใส่ปิ้นครับใส่ปิ้น ถือเลย ถือ
ถือว่า
ก็จะหน่อย ก็ปิ่งฮะ ว่าออกง่าย
ภาพโยกเยกโยกเยกเนี่ยนะครับพี่น้อง อยู่ในเรือ เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยจังหน่อย
คือของไง โดดดอดนี่วะ คือพี่ก็ประคอเลยว่าก็ส่ง
ถือว่าตัวนี้
บ่เห็นวะ
สัตว์ไข่นี่มันถืออยู่แล้วสัตว์ไข่นี่ ถือว่า
ถือสวยถือสวย
<laughs> ถือเสยครับพี่น้อง สัตว์ไข่ครับดอกนี่
กีตาร์
โอ้คือดังดีเนี่ยตัวนี้
บ่ฮู้
ยิ่งไหน
น้อง ถือมานางถือกันหัว
<laughs>
หัวไป คือบ่ได้ตู
ถือว่าโอ้
ถือ ออกหน่อย
ภาพเขาอาจจะสั้นได้ครับพี่น้องจังน้อย จังหวะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยครับ
ปลาสิกับกระโดดก็ถูกของเรื่องนี้ขนาด ถือบ่
ไงวะ
บ่
นี่ใส่เดียวกันเลยเนาะ เป็นเท้าๆ
ถือปิ่งถือปน โอ้ออกยากเลย
<laughs>
มันก็มันเหมือน ป้านี่ปลาเหือผิดอะไร ปลา
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าฟางแล้วครับ นี่ครับผลงานเขาครับ หลายเติบครับพี่น้อง ขนาดพลาดหลายนะครับพี่น้องเมื่อกี้ครับ
เออใหญ่กับฟาด
ปลาโดใหญ่ตัวหนึ่งกับพลาดครับพี่น้อง สับบ่ทันครับ นี่แหละครับผลงานเขาครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับเมื่อนี้ ท่านใดเข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับพี่น้อง กดติดตามให้กับช่องคิม คนอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ